สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ โชว์รูม พระนคร สองพัน สาขา วงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ วันนี้มาแนะนำ เจ้านิสสันอาเมร่าใหม่ รุ่นนี้เป็นรุ่น V นะครับ รองท็อปของเรา แต่มาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ตกแต่งของ Sporty นะครับ แล้วก็ล้อแม็กสวยๆพร้อมกับหลังคาดำ แบบนี้เลยนะครับ นะครับ สวยไหมครับหล่อไหม ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสปอยเลอร์หลังยกขึ้นจากกับฝากระโปรงท้ายนะครับ ก็ออกเป็นท่อหลอกสอง สองใบนะครับ ลูกค้า นี่เลยตกแต่งครีบฉลามที่หลังคาดำด้วยนะครับ ส่วนล้อแม็กก็จะเป็นลายนี้เลยกำลังนิยมกันเลยนะครับ คันนี้ตกแต่งเสร็จกำลังรอส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ เข้าไปดูภายในกัน นี่เลยครับภายใน เป็นแบบนี้เลยนะครับ เปลี่ยนหุ้มเบาะหนังสีแดงดำให้กับลูกค้านะครับ เดิมๆของเขาจะเป็นเบาะผ้าเนาะแต่ว่าเราได้ทำการ เปลี่ยนหนังทางด้าน แผงประตู แล้วก็เบาะภายในนะครับ เปลี่ยนให้หมดเลยเห็นไหมครับลูกค้า สวยไหมครับ อ่า นะครับ มีพรมกระดุมเข้ารูปให้ นะครับ สวยไหมครับ คันนี้ลูกค้าซื้อในเงื่อนไขแคมเปญใช้เงินออกรถ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รับชุดแต่งแบบนี้ไปเลย นะครับ ใช้เงินออกรถเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากได้ชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะครับ โทร ขอคำปรึกษาให้ กับเราได้นะครับ หรือจะโทรมาเลยจองรถให้แต่งแบบนี้ให้ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สาม สอง สอง สี่ สี่ เก้า นะครับ ลูกค้าเซลล์ชื่อเหน่งนะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังหารถ สวยๆหล่อๆ เราอยากให้สวยสมบูรณ์พร้อมวันส่งมอบแบบนี้ โทรมาได้เลยนะครับ ถ้ายังไงคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม